นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มหนึ่งนะครับผมกันยังบ่มีวี่แววว่าสิหยุดเนาะ หยุดไปแล้วครับว่างหัน แป๊บหนึ่ง พอถึงสิบยี่สิบนาทีนะครับก็ ตกมาอีกแล้วครับดูแล้วมื้อนี้น่าจะ บ่ได้เล่นหรือจังใด รอทางบอร์ดแจ้ง นะครับอีกเทียหนึ่งหรือทางผู้จัด ก็พยายามเบิ่งในเฟซอยู่นะครับผม ว่า จังใดกันเนาะ
เราเนี่ยไปข้างที่หลงสบาย
พยายามเบิ่งโพสต์ของบอสอยู่นี่ว่าโพสต์เถอะ อ๋อ
ไหลไหมเป็นไรรถ
บ่บ่ได้ ไล่บ่ได้
ยาก
อาภาสภาพเลย เดี๋ยวให้บอสแจ้งก่อนจัง ยกเลิกหรือว่ายกเลิกจัง ว่ากัน ถ่ายคลิปไว้ โอ้พี่น้องครับ เรียบร้อยโอ้ แม่ค้าแม่ขายก็ได้เก็บของกันแล้วล่ะ
มันยาวอยู่
เป็นเก็บสิ่งเก็บของกันแล้วนะครับผม ครับ โอ้ย พี่น้อง
ยาวขั้นตอนแล้วกูกับพี่น้องลูกเก๋ คุณก็พี่เก๋อะ
ไปแล้วครับออกไปแล้วรถไฟนี่ เป็นยังไงมือนี่
ตาบอลมืดอยู่เนี่ย
ฮะ รอฟังข่าว นี่ครับผม อาจารย์บาทครับนางเอก เบียร์ นะครับก็รอฟังข่าวอยู่ก็จะเป็นจังไหนกันร้อนนะครับผมตอนนี้ฝนจะ ตกเรื่อยๆพี่น้อง เอฟ ซี กลับมา คุณเด้รถอีหลามาแล้ว พูน
อ๋อมาแล้วลูก
มาแล้วครับรถอีหลา รถน้องอุ๋งอิงมาแล้วแต่บรูที่
บอกตอนนี้ รถเอง ลองดี
จังไหนนะครับผม
สาวมาแล้ว
นั่นน่ะ
จอดแล้วไงของนั้นไม่ได้เลย
นู้น จอดกับเสียนนท์ จอดกับเสียนนท์เสียนนท์จอดอยู่ คุณน่ะฟอร์จูเนอร์ ใต้ไฟอยู่น่ะ
ไก่นี่เลยแล้วนี่คิดหลบพ่อยาวเลยครับ
มองที่บ่จื้นไหม หาเบิ่งมองบ่จื้น นี่นะครับ รถอีหลาก็ได้มาวนเบิ่งแล้ว
โอ้ยรถไถมาแล้ววิเคราะห์
เฮ้ย
ฝนก็ได้
พออีหลาเข้ามานี่ฝนเริ่มสิหยุดแล้วล่ะ ไปแล้ว
เห็นมวนมากมวนกลับเลยบ่นั่น
น่าจะ หรือจังได
ไปแล้วพี่น้องไปหอดไปแล
อาจสิวนกลับ้
ว
บ่บ่จอดแล้ว
อ๋อจอดนะ
ที่จังไดสิไปหาอีหลาได้เหรอ
โอ้ยไปบ่ได้ดอกเขาเพิ่นบ่เข้ามานี่
เฮ้ยฝนเฮ้ยอีหลามาฝนเศร้าเลยว่ะ
อืม หยุดได้เล่นซะ
เรียนเลิกๆกันเลยได้บ่ยากเลยแหละ
อืมแม่นอยู่
อื่นมื้ออื่นมันหยุด
เราเขาแก่มาเลยวะ
หืม
เลิก
แก่เออ
ไปพี่น้องไปหาอีหลากันครับ บ่รู้ว่าอีหลาสิลงมาบ่เนาะฝนตกพอ โอ้อัศจรรย์พี่น้องฝนตกแฮงๆว่าหั่นพอรถอีหลาอวยเข้ามาเนาะ กะ ฝนเริ่มค่อยลงค่อยลง สิเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับพี่น้อง นี่อันนี้ก็รถเสียนนท์เนาะ จอด
โอ้ยเฮ็ดบาปเลยค่ะ
โอกาสพี่พ่อโล
นี่พี่น้อง
โอ้ใจคนที่พ่อเลย
บ่เห็น หน้าเห็นรถก็ยังดีเนาะครับ
มาแต่ยาเขา
ห้องก็รวยคือกัน
ตัวเดียว
ยอดครับผมหลังจากอีหลาไปไล่
ว่า มาได้กินตับกินตับเราไม่ได้
สด กับแม่เฟิร์นมากับอีหลากะ
มากันที่กัน
เข้ามานะครับ พออีหลาเข้ามาก็อัศจรรย์ ฝนเริ่มค่อยลงค่อยลง หลังจากนี้อีหลาก็น่าจะเข้าที่พักนะครับผมพักผ่อน นะครับ
รถถุงสี
พักผ่อน
โอ้
ไม่อย่างเดียว
แม่นน่ะที่เขาอยู่
ครับแล้ว
โอ้บ่ได้บ่ได้อย่าอายฝน
ไปเหี่ยว
เขายกเลิกแล้วเลย
เอา ฮะ
ยกยังแม่
ยกยัง
ยกเลิกบ่รู้
บ่รู้
คุยกันอยู่ครับน่าจะยกเลิกผมว่า
อืม
เพราะว่ามันมันมันเละหมดเลย
ก็ แม่น
มันเปียก
เก้าอี้ก็ไปเบิดแล้วนี่
อืมน่าจะ
เขาไปเหมือนแล้วนี่ รถเก้าอี้ก็ไปแล้ว
ไป ก็สิไปนำกันนั่นแหล้วจั่งซั้น
รถห้องน้ำก็ไปเบิดเลย เหมือนอะไรวะ ว่าหนากัน
อืม
แต่เมื่อ
เอา ไม่เห็นหน้าเบิ่งรถเอา
เขายังขายหมายความว่าไง เที่ยอย่างกัน
ให้เขามาจอดนี่มั้ง
ไว้ลูกเมื่อจ้า ฝนอยู่นี่
อืม น้อง เอฟ ซีนะครับไปเบิ่ง
เออตามไปไหม
แม่นแล้วคนตามเลยคนบ่ตามอีกแล้ว
มื้ออื่นได้หยุดนะฟุก
ว่า
เก้าอี้ไปเลย
เป็นที่แน่นอนแล้วพี่น้อง ยกเลิกงาน มินบุรี นะครับผม
บอกว่าสีสาวบอกแล้วแม่
ยกเลิกแล้วเป็นที่แน่นอนนะครับผม พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ คักแน่ ฝนตก ฝนลม นะครับผม นี่พอนนท์กลับไปคุยกับ พ่อเอกนะครับ หลังจากนี้เวลาก็จะเดินทางต่อไปสระบุรี นะครับไปงาน ต่อไปนะครับผม อยู่ที่ งานมืออื่นนะครับกะ ไปพ้อกันได้นะครับผม <coughs> ไป ไปพ้อกันได้นะครับที่ วัด เขาแก้วธรรมารามนะครับตำบลคลองเรืออำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับผมแล้ววันที่สิบสองกะ ไต่สะพาน ตามประกาศเลยนะครับผมงานกำนันแกะแล้วก็วันที่สิบเออวันที่สิบสองงานกำนันแกะนะครับอยู่ใน กรุงเทพนะครับส่วนวันที่สิบสามกลับไปนู่นเลยนะครับลมสักนะครับเอ้ยอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมเอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ให้พี่น้อง อันนี้นะครับ เบิ่งบรรยากาศเด้อ บ่เห็นหน้าเห็นแต่รถกะ ยังดีนะพี่น้องเอา อีหล่าเดินทางตลอดปลอดภัยนะครับ รักษาสุขภาพนะครับผมฝนฟ้าอากาศเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องคลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะ